สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเชอรี่อีกแล้วค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เพียวค่ะ วันนี้เชอรี่จะมาแจกทองให้กับผู้โชคดี แต่เอ๊ะเขาจะรู้ตัวหรือเปล่าว่าเป็นผู้โชคดีได้รับทองในวันนี้ เดี๋ยวไปตามหากันเลยดีกว่า
เดี๋ยวก่อนไปขอแชะก่อนเก็บภาพบรรยากาศนิดนึง
เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียว
ไปดีกว่าค่ะเดี๋ยวผู้โชคดีเขาจะรอนะแต่ว่าอยู่ที่ไหนนะคุณลุงอยู่ตรงไหนคะ
นี่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะและเราก็มาเจอกับผู้โชคดีค่ะ ที่ได้รับทองจากผลิตภัณฑ์เพียวค่ะ อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใช้เพียวแล้วชอบทันที
ดีใจมากๆเลยวันนี้ค่ะเชอรี่เป็นตัวแทนของบริษัทนะคะ มามอบโชคให้กับคุณลุงถึงที่นี่นะคะ อยากจะถามว่าคุณลุงค่ะ รู้จักผลิตภัณฑ์เพียวได้ยังไง
ทางทีวีครับจากมาดูทางไอ้ช่อง72ครับทีวี
โอ้แล้วรู้จักเพียวเนี่ยดูมาเนี่ยค่ะ นานหรือยัง
ตั้งแต่เริ่มใช้มาก็4-5 ปีแล้ว
โอ้
เริ่มเลย
4-5 ปีแล้วนะตั้งแต่เริ่มดูจนตอนนี้ประมาณ
ครับ
4-5 ปีแล้ว
ใช่
แล้วพอใช้เนี่ยคือตัดสินใจใช้เลยไหมลองเลยไหมหรือใช้เวลานานไหม
ไม่คือใจแล้วตัดสินใจใช้เลย
อ๋อ
5 ปีแล้วครับ
ก็คือพอดูปุ๊บตัดสินใจเลยว่าฉันจะต้องลองตัวเนี้ยแล้วก็ยาวมาเลยนะ
ใช่ ยาวมาถึงทุกวันนี้เนี่ย
แล้วใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างคะ
แหมก็คือใช้ตัวซุปเปอร์เพียวเวิร์ก
เพียวเวิร์ก
เพียวผงก็เพียวเอ็ก
เพียวผงเพียวเอ็กโอ้โหคุณลุงใช้นะคะแทบจะครบเลยนะแล้วก็
ครับ ครับ
ใช้อย่างนี้มาตลอด5 ปีเลย
5 ปีเลย5 ปีนี่ปีที่5
โอ้โหปีที่5แล้วแล้วพอใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตรงนี้เนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
มันก็เปลี่ยนแปลงเยอะนะมันได้100%ทุกปีเนี่ยก็เห็นเนี่ยทั้งหลังเนี่ย
โอ้ ค่ะแล้วหลังจากที่มาใช้ผลิตภัณฑ์เพียวค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
มันลดต้นทุนครับ ตัวนี้ลดต้นทุนได้ครึ่งต่อครึ่งเลย
โอ้ครึ่งต่อครึ่งนี่จากเดิมนี่ใช้อยู่เท่าไหร่คะ
ลดต้นทุน เคยใช้อยู่ประมาณ 4-5 แสนก็เหลืออยู่ประมาณ200,000 บาท
โอ้โห
ใช่
ลดไปเยอะมาก
ลดเยอะครับลดเยอะ
แล้วก็ในเรื่องของผลผลิตล่ะคะได้แบบเพิ่มขึ้นมาไหม
เต็มร้อยทุกปีเต็มร้อยทุกปีเต็มร้อยทุกปี
เต็มร้อยทุกปีเลย
ใช่เลยเต็มร้อยทุกปี
แล้วประทับใจไหมตั้งแต่ใช้มาจนปีนี้ปีที่5แล้ว
ก็คงจะใช้ตลอดไปแต่ประทับใจอยู่ใช้ตลอดไป
ว้าว ค่ะแล้วก็สำหรับยอดสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เพียวในปีนี้นี่ เยอะเหมือนกันนี่คะคุณลุง
คือจะสั่งมา200,000ปีนี้คือจะสั่งมา200,000
ว้าว โอ้โห 200,000สำหรับปีนี้
ปีนี้ครับปีนี้
แค่เฉพาะปีนี้200,000แสดงว่าการที่สั่งซื้อปีนี้200,000คือเห็นแล้วว่าใช้แล้วมันได้ผลจริงช่วยลดต้นทุนจริง
ได้ผลได้จริงๆครับ
ตอนแรกที่ทราบเนี่ยว่าคุณลุงได้ทองรู้สึกยังไง
ก็ดีใจนะครับดีใจ
คิดไหมว่าเฮ้ย จะเอามาให้ถึงที่จริงๆเลยจะได้จริงๆเลยตอนแรกคิดไหม
ไม่คิดครับไม่คิด
ใช่ไหม
นี่ไม่คิด
พอมาถึงตอนนี้นี่เลยค่ะมาถึงที่แล้วค่ะและที่สำคัญไม่ต้องสุ่มไม่ต้องลุ้นค่ะเพียงแค่สะสมยอดค่ะ ถึง 200,000 บาทนะคะเหมือนคุณลุงก็ได้รับกันไปเลยและสำหรับวันนี้ค่ะนอกจากคุณลุงได้รับทองแล้วยังได้รับของแถมพิเศษเพิ่มเติมจากผลิตภัณฑ์เพียวด้วย
คือทางบริษัทเพียวจะได้ของแถมมาอยู่ที่คิดอยู่ประมาณ 20,000 กว่าๆหน่อยนี่นะครับของบริษัทเพียว
โอ้โหได้ทองด้วยนะคะแล้วก็ของแถมเพิ่มอีก
ครับ
20,000 กว่า
20,000 กว่าครับประมาณ 20,000 เศษๆครับ
โอ้โห เดี๋ยวก่อนไม่ให้เป็นการเสียเวลาอยู่ไหนเราต้องทำการเสกค่ะมาเลยดีกว่า นี่มาเรียบร้อยแล้วค่ะก็ส่งมอบกันเลยค่ะสำหรับผู้โชคดีของเราค่ะในวันนี้เดี๋ยวชลิจะเสกมาอีกหนึ่งรอบอันนี้มอบให้คุณลุงถือไว้ก่อนทำการเสกค่ะของจริงต้องมา นี่ค่ะมาอยู่ในมือเรียบร้อยแล้วค่ะกับสร้อยคอทองคำนะคะนี่เลยมอบให้คุณลุงไปเลยค่ะ นี่เลย โอ้โหคุณลุงคะ รู้สึกเป็นยังไงบ้างได้รับทองไปเรียบร้อยแล้ว
ดีใจครับดีใจดีใจ
ค่ะ
ดีใจมากๆ
ให้คุณลุงฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เพียว
ก็ใช้เพียวก็คือที่จะได้ของแถมรางวัลต่อปีนะครับคือเพียวเนี่ยของขวัญที่ได้เป็นผลกำไรจากบริษัทเขามอบให้ครับ
ว้าวเป็นการคืนกำไรให้กับทุกท่านจากผลิตภัณฑ์เพียวค่ะไม่ต้องลุ้นไม่ต้องสุ่มค่ะแค่ทำยอดให้ถึงเราก็จะมาส่งมอบทองให้ถึงที่กันเลย
เพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียว